สเต็ป Raiden แบบโปรเล่นยังไงมีท่าไหนบ้างวันนี้ผมมาช่วยเช็คนะครับ เริ่มแรกเนี่ย Raiden เนี่ยถ้าคุณมี ซี สอง มันจะดีมากครับ มันสามารถผ่านท่วงท่าดิวโดนี้ได้ใน phase เดียวครับ ถ้าคุณไม่มี ซี สอง Raiden แบบผมนะครับ แล้วคุณอยากเล่นทีมที่โหดที่สุดของ Raiden นะครับ นั่นคือ Hyper Raiden ขั้นต่ำนะครับ คือมีซาร่า ซี หก แล้วก็คาซึฮะอย่างน้อยประมาณ ซี ศูนย์ ครับ ในคลิปนี้ที่คุณเห็นเป็นคาซึฮะ ซี หก แล้วก็ Raiden ซี ศูนย์ ถ้าอยากได้โหดกว่านี้ก็หา Raiden ซี สอง แล้วเอาคาซึฮะแค่ ซี ศูนย์ พอแล้วครับ โอเค เทคนิคโปรนะครับ เอาซาร่า E แล้วซูมยิงนะครับ E ด้วยเบนเน็ตปั๊มพลังงาน แล้วเอาตัวที่ต้องการให้รับ buff เนี่ยออกมากด skill นะครับคาซึฮะตอนนี้เนี่ยไล่รับ buff ของซาร่าแล้วก็เบนเน็ตไปด้วยก็จะพุ่งแรงมากครับ อันนี้คุณอาจจะต้องนำไปพลิกแพลงเอาเองนะครับ เทคนิคของซาร่าที่ผมใช้นะครับ ถ้าคาซึฮะ ซี หนึ่ง ผมก็จะเล่นแบบนี้ แต่ถ้าคาซึฮะ ซี ศูนย์ เล่นเป็น buffer นะครับ ให้ซาร่ามาเติม damage ก็ได้เหมือนกันนะครับ เหมือนเดิมครับ เทคนิคเดิม ulti เบนเน็ตเอาคาซึฮะมารับ buff นะครับ แล้วก็กระโดดนะครับผม ulti ด้วยซาร่าแล้วก็ ulti ด้วย Raiden นะครับ ถ้าเป็นคาซึฮะสาย buffer ไม่ต้องกระโดดนะครับ ulti แล้วก็รีบไป ulti Raiden เลยจะดีกว่าครับผม แล้วก็ฟันมอนครับ อันนี้เป็น build ที่ผมใช้สำหรับ Raiden เมื่อกี้ครับ Artifact ผมแนะนำเป็นเซต Emblem เท่านั้นนะครับ แล้วก็หอกเป็นหอกประจำตัว อันนี้เป็นค่า stat ที่ผมเล่นเมื่อตะกี้นะครับ ต่อมาเป็นคาซึฮะครับ ค่า stat เนี่ยก็ตามที่เห็นครับผม แล้วก็ใส่เป็นเซตสีลมนะครับ ซี หก ครับผม จริงๆมัน ซี ศูนย์ ซี หนึ่ง ก็โหดมากแล้วนะ เดี๋ยวผมจะมีพาไปดูทีมที่ระดับ investment น้อยกว่านี้ด้วยนะครับ ก็คือจะถอดคาซึฮะไปเลยแล้วเอาเป็นซูโคส แล้วก็ถอดทุกตัวในทีมนี้ออกแล้วเล่นเป็น Raiden National ให้ดูด้วยนะครับ ถอดไม่ได้ตัวหนึ่งนั่นคือเบเนตนะครับ ถ้าจะถอดเบเนตเนี่ยต้องมียาเอะซึ่งผมไม่ได้เปิดไว้นะครับ ตัวเลือกอาวุธเนี่ยก็ใช้หอกประจำตัวจะดีที่สุดนะครับ ถ้าคุณมี The Catch นะครับ ขยันตกปลาก็สามารถใช้ The Catch ได้ครับ มันไม่จำเป็นต้องเปิดแต่ถ้ามีก็ดีครับ Artifact ของ Raiden เนี่ยแนะนำว่าเป็นเซต Emblem เท่านั้นนะครับ โดยกลุ่มดาวของ Raiden เนี่ยตัวละครนี้เก่งตั้งแต่ ซี ศูนย์ นะครับ แล้วก็ ซี หนึ่ง ดีครับ แล้วก็ ซี สอง ดีนะครับ ซี สอง ดีมาก มูลค่าอย่างกับ ซี หก นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ Defense Chest นี่หายากมาก ผมแนะนำมาก ๆ เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเป็น main Raiden ผมอะฟอนเทนทั้งใจนะครับ โหดขนาดไหนผมก็ไม่เปิดแน่นอน อีก C หนึ่งนะครับ โหดๆเลยก็ ซี สาม นะครับ แล้วก็ต่อมาเป็น ซี สี่ นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยมันไม่ค่อยได้ใช้จริงหรอก ซี สี่ เพราะว่า Raiden ออกมาปาดทีมันก็จบห้องแล้วนะครับ แล้วก็ ซี ห้า ไม่ช่วยอะไรเลยครับ เพิ่ม damage E E เบาวิวอย่างกับอะไรดีนะครับ ซี หก ลด cooldown ครับ แต่ใช้จริงไม่ค่อยได้ใช้ ใช้จริงเนี่ยก็จะมีเนี่ยแหละ หนึ่ง สอง สาม นะครับสามอันนี้เพิ่ม damage ของ ulti Raiden ขึ้นเรื่อยๆ โดยมี ซี สอง ที่จำเป็นที่สุด skill E Raiden เป็น turret นะครับ โดยกดแป๊บเดียวเนี่ยอยู่เป็นเพื่อนเรา ยี่สิบห้า วิ แล้วก็มันคอยแปะไฟฟ้าให้หนำซ้ำยัง buff damage ulti ของเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับ ยิ่งค่าใช้พลังงาน ulti ของเพื่อนร่วมทีมสูงเนี่ยก็จะยิ่ง buff เยอะครับ
ยกตัวอย่างเช่นยูล่าเนี่ยค่าใช้ ulti เนี่ยสูงกว่าซินหยานก็จะได้รับผลของ buff นี้เยอะกว่าซินหยานครับ ต่อมาไรเดน ulti สุดโกงก็คือไอที่ปาดแรงๆนั่นแหละ นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการฟื้นฟูพลังงาน นี่เป็น ulti ที่ดีมากๆ ถ้ามี ซี สอง ก็จะยิ่งบ้าคลั่งเลยครับ แนะนำให้เก็บ stack ของ ulti เท่าที่เราต้องการก่อนจะกดนะครับ เพราะว่ามันทำให้ ulti นี้มันแรงขึ้นได้อีกครับ มันมี passive ที่ช่วยเสริมการเก็บ stack นี้ด้วยนะครับ
passive ต่อมาของ Raiden เป็นเหตุผลที่ทำไม Energy Recharge นะครับ หรือค่าฟื้นฟูพลังงานเนี่ย ถึงมีค่ากับตัวละครนี้นะครับ มันแปลงค่าฟื้นฟูพลังงานเป็น damage แล้วก็เวลาฟันเนี่ยมันฟื้นพลังงานให้เพื่อนเยอะขึ้นด้วย passive สุดท้ายอัพหอกกับดาบถูกลงครับ ผมได้มีการทดลอง Raiden Hyper แบบเอาซูโครสมาแทนนะครับ ผมรู้สึกว่าซูโครส ซี หก เนี่ยมันจะสู้คาซึฮะ ซี ศูนย์ ไม่ได้ครับ คาซึฮะ ซี ศูนย์ มีความสามารถในการ buff ทีม Hyper Raiden ที่ดีกว่าซูโครสครับ ยิ่งเป็นมอนประเภทบอสเนี่ยคาซึฮะก็จะยิ่งทำได้ดีกว่าครับ เล่นง่ายกว่าด้วยเนาะ step การเล่นของซูโครสในทีม Hyper Raiden ผมต้องบอกว่าถ้าไม่ใช่ห้องเป็นมอนเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย step การเล่นแอบยากนิดนึงนะครับผมแล้วก็มันค่อนข้างซับซ้อนในการที่จะทำให้ผีเสื้อเนี่ยซึมธาตุไฟฟ้าได้ในจังหวะที่โอเคครับ เพราะงั้นเนี่ยในทีม Hyper Raiden เนี่ยซูโครสถือเป็นตัวเลือกรองหลังจากคาซึฮะครับซูโครสเนี่ยยังถือเป็นตัวที่ดีแต่มูลค่าของซูโครสจะตกลงเมื่อเป็นห้องที่ไม่จำเป็นต้องการจะรวบครับ หรือว่ามีวิธีการรวบอื่นๆได้โดยการไปยืนตำแหน่งนั้นแล้วให้มอนมารวมกันเองนะครับ มูลค่าซูโครสจะตกลงแล้วมูลค่าของทีม Raiden National ที่เราจะไปดูกันต่อไปเนี่ยจะสูงมากขึ้นครับ อันนี้ผมพูดในบริบทของ Raiden ซี ศูนย์ นะครับ ถ้าเป็น Raiden ซี สอง เนี่ยโอเค คุณจะอยากได้ซูโครสมากขึ้น แล้วก็อยากเล่นทีม Raiden National น้อยลงนะครับ ทีมของ Hyper Raiden Sucrose เนี่ย คุณจะเททรัพยากรไปให้ Raiden สูงครับ Raiden ตัวเดียวเป็นตัวทำ damage หลักของทีมนี้ครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยในเชิง meta หรอสำหรับ ซี ศูนย์ มันก็อยู่ในระดับที่โอเคนะครับ ไม่ได้หวือหวามาก มันจะคลั่งและหวือหวามากหลังจาก Raiden เป็น ซี สอง ยังไงก็ตามข้อสรุปของทีม Raiden Hyper ซี ศูนย์ ที่ใช้ตัวละครเป็นซูโครสแล้วก็ซาร่าเนี่ย มันจะดีเมื่อมันเป็นมอนหมู่แล้วต้องการจะรวบ แต่ถ้าเราไม่ต้องการจะรวบล่ะ ทีม Raiden ซี ศูนย์ ที่ได้ผลมากๆทีมหนึ่งในเคสมอนไม่จำเป็นต้องรวบนะครับ ก็คือทีม Raiden Nat แนวทางการเล่นให้เรา ulti Raiden นะครับ หลังจากที่เรากด skill ของผองเพื่อนไปแล้ว แล้วปิดมอนให้ได้ภายในสองท่วงท่านะครับ ท่วงท่าจรวดแล้วก็ท่วงท่าดิวโดนะครับ กด skill E ตอนจบอีกทีนะครับ จากนั้นเอาเซียงหลิงมาเก็บพริกครับ Raiden เนี่ยจะปาดได้แรงมากขึ้นหลังจากเพื่อนเรากด ulti นะครับ แล้วก็ ulti เซียงหลิงนะครับ แล้วกด skill E นะครับ แล้วก็ละเลง skill ไปครับ gen พลังงานธาตุเยอะๆนะครับผมในตอนนี้ผมแนะนำให้คุณไม่เอาฮิตใหญ่ไรเดนไปปาดแล้วจอดับเลยนะครับ เอาฮิตเล็กตีนะครับ มันจะได้ฟื้นพลังงานให้ผองเพื่อนด้วยเวลาไปห้องหน้าครับ เอาซิงชิวออกมา trigger ฟาวเนียสนะครับเบเนต ulti เบเนต E อีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเติมเต็มพลังงานของทีมได้ แล้วก็ ulti ซิงชิว E ด้วยซิงชิว ตรงนี้ต้อง E ด้วยซิงชิวครับ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย damage ของไรเดนหนึ่ง ulti จะไม่พอปิดมอนครับผมภาพที่เราอยากจะเห็นตลอดเวลาก็คือไรเดนเนี่ยฮิตเล็กๆของเขาปิดมอน แล้วก็ฟื้นพลังงานให้เพื่อนแบบเต็มเปี่ยมนะครับละเลง ulti แบบไม่ต้องตีแทรกนะครับ เพราะถ้าเราตีแทรก skill ulti ของเพื่อนเช่นเซียงหลิงอะไรงี้เนี่ยมันจะกลับมาช้าลงนะครับ เวลาที่เราตีแทรกนะครับ นั่นหมายความว่าจังหวะที่เราจะกด ulti ของตัวละครอย่างเช่นเซียงหลิงเนี่ยมันจะช้าลงเพราะเสียเวลาไปกับการตีแทรกครับ การวน skill ให้กลับมาไวกว่ามันสำคัญกว่าครับผม ถ้าเป็น rotation สองตีแทรกได้นะ เอาไรเดนมาปาด ulti ครับ แล้วก็เก็บพลิกครับ แล้วก็ฟันไปเลยครับผม
เป็นทีมหนึ่งที่เล่นง่ายแล้วได้ผลดีของไรเดนนะครับ แต่จุดอ่อนก็คือถ้าสมมุติว่าไปเจอมอนหมู่นะครับผมทีมนี้มันจะขาดตัวรวบไปนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นผมแนะนำซิงชิวใส่แฟโวเนียสนะครับ จากที่ผมได้ทดลองดูเนี่ย มันดีกว่าแซกนะครับผมในทีมนี้เนาะแล้วเซียงหลิงเนี่ยก็บิวเป็น Emblem นะครับ แล้วก็ถือเป็น Skyward Spine ถ้าไม่มีก็ไปตกปลาเอาครับผมเบเนตก็คือเบเนตครับ ดาบ base attack สูงๆ หา อี อาร์ ให้ได้เยอะที่สุดครับ แล้วต่อไปเราก็มาพูดถึง Raiden Hyper Bloom กันนะครับ เป็นทีมที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางมากหลังจากการเข้ามาของธาตุไม้นะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งสายของ Raiden ที่นิยมนะครับ ด้วยเรื่องของความมีสีสันแล้วก็สนุกสนานนะครับ เล่นง่ายกด E Raiden ไม่ต้อง ulti ด้วยซ้ำนะครับ ผมคิดเห็นยังไงกับทีมนี้นะครับผม ทีม Raiden Hyper Bloom เนี่ยเป็นทีมที่เล่นได้ทีมหนึ่งแล้วมันได้ผลโอเคนะครับ ยิ่งเวลาเจอมอนหมู่ แต่ถ้ามอนเดี่ยวมันจะ drop ลงนะครับผม โดย Raiden ในทีมนี้เนี่ยให้เราหาแต่ อี เอ็ม ครับ หอกก็ใช้เป็นพวก Dragon Bane ได้เลยครับผม ข้อเสียของทีมนี้นะครับก็คือ หนึ่ง มันโยน damage ของ ulti Raiden ทิ้งไปเลยนะครับ เอกลักษณ์ของ Raiden หลาย ๆ อย่างเนี่ยมันไม่ได้ถูกนำมาแสดงอย่างเต็มประสิทธิภาพที่สุดในทีมนี้ครับ ถ้าเปลี่ยน Raiden เป็นคุกิชิโนบุแล้วมาทำ Hyper Bloom เนี่ย คุกิชิโนบุก็ทำได้เหมือนกัน หนำซ้ำคุกิชิโนบุเนี่ยยังมี heal ด้วยครับ เพราะงั้นเนี่ยผมถึงมองว่า Hyper Bloom Raiden เนี่ยถึงแม้มันเป็นทีมหนึ่งที่เล่นได้ของ Raiden นะครับ Raiden มีหลายทีมที่เล่นได้ไปได้หลายทีมมาก มันยังคงไม่ใช่ทีมที่ top tier แล้วแบบว่าดึงประสิทธิภาพของ Raiden ออกมาได้เด่นที่สุดขนาดนั้นครับ แต่ถ้าคุณไม่ได้สนใจอะไรพวกนั้นเนี่ย แล้วคุณอยากเล่นเอาความสนุกสีสันที่สวยงามของ Hyper Bloom เฉยๆเนี่ย มันก็เป็นหนึ่งทีมที่เล่นสนุกนะครับ แล้ววันนี้ทุกคนก็ได้กันไปเต็ม max แล้วนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะพอเป็นแนวทางให้คุณได้บ้างไม่มากก็น้อยครับผม แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้ MidnightMax ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ไอ้ยา
The Archon of Eternity has arrived.
Holy fuck
Pardon, traveler.
ไอ้ เหี้ยอะไรวะเนี่ย
Where is the chocolat? Oh? No chocolat?
Oh shit
You will be inlaid upon this tower.
เหี้ย ว้าว
อัปเดตราคาร้านที่ผมเติมไปนานแล้วก็เติมไปเยอะนะครับ เป็นร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายที่ตอนนี้เป็นสปอนเซอร์เราแล้วด้วยนะครับ ก็เรทตามที่เห็นครับ